สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็พามา ดูงานก่อนนะว่าก่อนที่เราจะซ่อมนะครับคันนี้เป็นไอ้นูโวนะ นูโวน่าจะเป็นนูโว110นะครับผมตัวแรกๆนะ ทีนี้มัน คือคันนี้เขาทำเบรก ทำดิสเบรกมาทีนี้ข้างนี้มันก็นิ่มๆนะ กำไม่ได้หรอกนะกำไม่น่าได้ อันนี้มันเป็นงานมือนะครับผมงานมือคือแบบ เป็นงานประดิษฐ์ขึ้นนะประดิษฐ์ขึ้นแต่ว่าประดิษฐ์ไม่ค่อย ตรงสักเท่าไหร่นะครับผมก็อันนี้ไม่ว่ากันก็ เป็นช่างอาจจะเขาอาจจะไม่ชำนาญนะครับนี่นะ ทุกอย่างก็มีจานหมดแหละแต่ทีนี้จานรู้สึกว่าจานเนี่ย รูล้อเนี่ยรู้สึกว่าจะเจาะ หลายรูเหมือนกันมองเห็นจากรูนี้นะ มีรูเดิมอยู่แล้วก็ปั๊มรู้สึก ฝืดแล้วก็สาย นะมันจะสายนะ ปั๊มมันสาย เนี่ยนะ นี่นะ มันจะมีช่วงสายอยู่ เนี่ยช่วงสายมันจะงัดขึ้นงัดลงอยู่แบบนี้นะ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมครับ แล้วก็แผ่นขาจับเขาก็เป็น เหล็กขาเบรกนะก็เป็นการประยุกต์ที่ใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่ นะอันนี้ไม่ว่ากันผมก็รับแก้งานทุกค่ายนะครับผมไม่ว่าค่ายใดนะอันนี้ไม่ว่ากันก็ถือว่าเป็น อะไรอะเขาความสามารถที่เขาทำได้กันแล้วกันนะ บางคนอาจจะไม่ชำนาญ งานเรื่องพวกนี้นะก็ อยากทำเขาก็ทำได้อยู่ก็ถือว่าด้านบนก็ตรงดีอยู่นะแล้วก็ด้าน เนี้ยก็น่าจะได้อยู่ตำแหน่งมันน่าจะได้อยู่แต่ว่า ปัญหาคือวัสดุมันบางเกินไปนะ วัสดุมันบางเกินไปกับการเจาะล้อ กับการกลึงล้อไม่ได้นะครับนี่นะ โอเคนะอันนี้ลูกค้า ก็เป็นเจ้าของเดียวกันกับที่เอาฟีโน่มาให้ผมทำดิสเบรคหลังนะ นี่ คันนี้มันจะสายคือช่วงการกลึงล้อเนี่ย อาจจะไม่ได้กลึงด้วยเพราะว่าน่าจะมาจากล้อเดิมเลยแล้วก็ จับใส่จานวางแล้วก็แบบนี้เลยนะ โอเคนะครับนี่นะประมาณนี้นะ มันจะดิ้น เห็นไหม เดี๋ยวให้ดูใหม่ มือก็ไม่ค่อยนิ่ง ดูใหม่ นี่นะ นี่ก่อนแกะนะครับก่อนแกะ นะก่อนแกะ นะ ก็โอเคนะประมาณนี้นะนูโวตัวนี้ เดี๋ยว จะเอาล้อมากึงถอดล้อมากึงก่อน มาครับทีนี้ผมก็จะพามาดูตอนที่เสร็จแล้วนะครับผมเนี่ยนะ ยามาฮ่านูโวนะครับ ดิสเบรคหลังนะตอนแรกเนี่ยลูกค้าเขาเอาไว้ ด้านบนตรงนี้นะครับผมแล้วก็เป็นจานแต่งนะแล้วก็เขาจะหนีบ อุปกรณ์ไว้ตรงนี้นะครับนี่ผมก็เอาออกหมดแล้วนะ เนี่ยล้อไม่มีฝืดแน่นอนเอาไว้ด้านล่างนะครับ สวยงาม นี่นะ สายก็เก็บตรงนี้นะครับ ตำแหน่งเดิมสายของเขานะ เนี่ย ก็ต่อไปจากตรงนี้นะครับต่อไปจากตรงสวิงอาร์มเดิมนะครับผม ย้ำเบรกให้ดูใหม่นะ 3 4 5 6 7 เดี๋ยวมาดูกันนะ อ้าวเนี่ยนะ นี่นะ ยามาฮ่านี่ค่อนข้างลื่นนะทุกคันเลยนะครับที่ทำมาเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะไอ้เฟืองท้ายด้านในของเขามันอาจจะ หมุนง่ายนะครับมันเลย หมุนคล่องตัวมากๆนะครับ ไม่เหมือน Honda นะ Honda แบบค่อนข้าง หนืดๆเฟืองท้ายค่อนข้างหนืดนิดหน่อย แต่ Yamaha นี่เฟืองท้ายนี่เบาทุกคันเลย นะ เบามากนะครับ ปั๊มนี้ใช้เป็นปั๊มของ Honda Wave ล้อหน้านะครับแล้วก็จานเป็นของ Honda Wave ล้อหน้าเช่นเดียวกัน นะลื่นๆเลยนะครับเรียบร้อยแล้ววันนี้ลูกค้าว่าจะมารับรถนะครับ ก็เลยออกมา ถ่ายวิดีโอให้ดูก่อนลูกค้าจะเอาไป นะใครสนใจดิสเบรคหลัง ยามาฮ่านูโวก็ ลองทักถามมาได้นะครับผมเนี่ยนะ หน้าบ้านก็น้ำท่วมนะครับผม นี่นะครับรถพี่เขาดูแลดีมากเลยนะครับสตาร์ทเครื่องนี่ นิ่มเลยนะนิ่มๆเลยนะ เบรกก็จะอยู่ทรงนี้นะครับทรงนี้เลยนะ ดูล้อลื่นเบาวิววิวเลยอ่ะ นะเดี๋ยวผมให้ดู ด้านบนว่ามันเวลาเราหมุนคันเร่งอ่ะปั๊มมันจะสั่นไหม เนี่ย ปั๊มไม่มีดิ้นเลยนะครับปั๊มไม่มีดิ้นเลยนะ ปั๊มนิ่งมากๆเลยนะครับ นี่นะใครสนใจก็ทักทายมานะครับผมประมาณนี้นะก็ถ่ายวิดีโอให้ดูประมาณนี้นะครับผมก็รับทำหลายรุ่นอยู่นะ ถ้า สนใจยังไงถ้าคิดว่าผมทำได้ไม่ได้ยังไงก็วิ่งเข้ามาที่ร้านได้นะครับ